สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Sirichailifestyle มอครับ วันนี้นะครับผมจะมาแก้ไขปัญหานะครับ การอัดเสียงนะครับสำหรับอ่าเรียกว่า wireless ที่เป็นแบบว่า หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่งนะฮะ ปัญหามันก็คือถ้าเราเลือก output เป็นแบบ stereo นะฮะ ตัว หนึ่ง กับตัว สอง เนี่ย ตัวส่งที่ หนึ่ง กับตัวที่ส่งที่ สอง เนี่ย มันก็จะอัดเสียงมาแบบว่าเป็นซ้ายและเป็นขวานะครับ ไม่ใช่อยู่ตรงกลาง ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่าอยากให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะทำยังไงดีนะฮะ จริงๆแล้วมีเทคนิคที่ง่ายแสนง่ายนะฮะในโปรแกรม Premiere Pro ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าการทำนั้นทำอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องนี่ฮะใส่หูฟังฮะหูฟังมอนิเตอร์นะครับ จะได้ฟังเสียงชัดๆนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาเปิดให้ฟังก่อนนะครับว่า เสียงที่อัดมาจาก wireless ที่เป็น สอง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่ง เอ้ยไม่ใช่ สอง ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ ไปฟังเสียงกันเลยครับ
มีหลายคอลเลกชันมากเลยค่ะ สนใจเป็นแนวผู้ชายดีไหมคะ
ได้ครับ
อันแรกจะเป็นแนว Sportman ละกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะชื่อ Blue Botanic นะคะเขาจะมี
อือฮึ
top เนี่ยเป็นเบอร์กามอตกับ orange ก็จะให้ความกระปรี้กระเปร่าดีค่ะ แล้วก็ base เนี่ยจะมี floral herbal นะคะ
เห็นไหมครับว่า
ตอนนี้เรามีหลายคอลเลกชันมากเลยค่ะ
เสียงผู้หญิงนะ ข้างซ้ายนะครับ
สนใจเป็นแนวผู้ชายดีไหมคะ
ได้ครับ
อันแรกจะเป็นแนว
เสียงอยู่ซ้ายสู่ขวานะฮะ ตอนนี้มันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เรามาทำยังไงดีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าของ Audio นะครับ เลือก ตรงนี้มันจะมีให้เลือกสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ไปตรง Effect Selection เลยครับ เลือกปุ๊บนะฮะ มาตรงนี้เลยครับ Selector อ่ะ Stereo Image อะไรสักอย่าง Imagery อ่ะ อืม นะ น่าจะประมาณนี้ฮะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะฮะ ขออภัย อ่ะ มาที่ Stereo Expander ครับ เลือกเลยครับ พวกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ ขึ้นมาก็จะมีแท็บ Windows ขึ้นมาใหม่นะ เราตัดมาใหม่ แล้วก็ฟังเลยครับ
แนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้เรา
นี่ฮะ เราก็เลือกอันบนฮะ Center Channel Pan นะฮะ ผมเลือกเป็น left ก่อนฮะ ซ้ายมือก่อน ซ้ายสุดก่อนนะครับ ฟังเลยครับ เป็นยังไงนะฮะ
ปริญญาช่วยแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีหลายคอลเลกชันมากเลยค่ะ สนใจเป็นแนวผู้ชายดีไหมคะ
ได้ครับ
อันแรกจะเป็นแนว Sportman ละกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะชื่อ Blue Botanic นะคะ
เดี๋ยวนะฮะ
เขาจะมี top เนี่ยเป็นเบอร์กามอตกับ orange ก็จะให้ความกระปรี้กระเปร่าดีค่ะ แล้วก็ base เนี่ยจะมี floral herbal นะคะ แล้วก็มี woody ค่ะ ตัวนี้ก็จะเหมาะ
นี่ครับ
อยากจะให้คุณสิริญญาช่วยแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีหลายคอลเลกชันมากเลยค่ะ สนใจเป็นแนว
มันก็มาเกือบเกือบกลางแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ copy นะฮะ track เมื่อกี้นะฮะ ลงมาอีกหนึ่ง หนึ่ง channel หนึ่ง หนึ่ง track นะฮะ copy นะครับ กด alternate นะฮะ แล้วก็ลากลงมาวางครับนะฮะ เสร็จปุ๊บ มันก็อยู่ที่ audio สอง นะครับ ผมก็เลือกเหมือนเดิมครับ effect selection นะครับ เลือก stereo imagery <laughs> น่าจะใช่ แล้วก็เลือกที่ stereo expander นะครับ ครับดับเบิลคลิกนะครับ ทีนี้นะฮะ ตรง center pan center channel pan นะฮะ ผมเลือกไปทางขวานะครับ เลือกไปทางขวาหรือว่า left นะใช่ไหมนั่นแหละนะครับ
ผู้ชายดีไหมคะ
ได้ครับ
อันแรกจะเป็นแนว
อย่างเงี้ย
sportsman ละ
ตอนนี้มันจะกลับมาเป็นซ้ายขวานะฮะ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับของ channel นะฮะ audio หนึ่ง กับ audio สอง ครับ เลือกเป็น left ข้างนี้นะฮะ เมื่อกี้เพราะเราเราเลือก channel audio หนึ่ง เป็น left นะฮะ แล้วก็ audio สอง เลือกเป็น right นะฮะ right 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 นะฮะ ขวามือนะครับ ทีนี้มาฟังครับ
กันมากเลยค่ะ สนใจเป็นแนวผู้ชายดีไหมคะ
อืม
ได้ครับ
อยู่กลางนะฮะ
อันแรกจะเป็นแนว sportsman ละกันค่ะ ตัวนี้เนี่ย
หาอยู่ครับคุณสิริญญา อยากจะให้คุณสิริญญาช่วยแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีหลายคอลเลกชันมากเลยค่ะ สนใจเป็นแนวผู้ชายดี
เห็นไหมครับ ง่ายแค่นี้เองครับ จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เอาไปใช้กันดูครับสำหรับการทำ wireless ที่มีเสียงนะฮะ อัดมาแบบ Stereo Output นะฮะ คนหนึ่งอยู่ข้างซ้าย อีกคนหนึ่งอยู่ข้างขวานะฮะ เราก็จัดการให้มันอยู่ตรงกลางซะนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เสียงเพลงเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่โดนดนตรีบังนะ เสียงดนตรีมันจะบังนะ เราก็ไปจัดการพวกเสียงดนตรีให้มันเบาลง เอาเอาเรียกอะไร อี คิว เสียงกลางลดลงนะฮะ มันจะได้เสียงพูดชัดเจนขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการทำนะฮะ เสียง สเตอริโอนะฮะ จาก wireless สอง output สอง ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับนะฮะ ให้เป็นแบบโมโนนะครับ ในโปรแกรม Premiere Pro ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ เอาไปปรับใช้นะครับสำหรับสายวิดีโอ สายตัดต่อ ยูทูบเบอร์ หรือว่างานระดับไหนก็เอาไปใช้งานได้ครับ เทคนิคนี้นะครับนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย